เตรียมยาหม่องยาดมไปด้วยกันแล้วกัน นะ ผมเห็นเยอะเลยในนางรำแต่วันนี้คงยังไม่ได้กินมั้งเนาะไม่มีเสียง <laughs> แต่คงยังไม่ถึงที่ถ้าได้ที่แล้วก็ได้ยินเสียงแล้ว เนาะ
ไหนนักกล้องนักกล้อง
ผมเห็นหลายคนเนี่ยที่ปีที่แล้วผมจัด
เอา
เสียพจน์
เดี๋ยว
เสียพจน์ก็มาเนาะ พี่ยืมตังค์ทั้ง50,000 ได้ไหมพี่พจน์
น่าจะเพิ่งตัดไม้ ไม่ทัน โอเค กล้องเขาช้า
ทางด้าน อดีตอบต.นะครับไพโรจน์นะครับ
พวกมึงอะดูกล้องด้วย
สวัสดีครับ
เข้ามาเข้ามา
ก็ได้มาร่วมงานแล้วก็ท่าน ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลดงขุยเนาะท่านก็ได้ให้เกียรติมาร่วมปลงผมนาคเชิญเลยครับเชิญเลย
เมื่อกี้นั่งฟังอยู่นานละ
ดูแต่หัวมันไม่ดูกล้อง
ไส้หมันไส้ใช่ไหม
มันไส้ ผีไม่เริ่มมา <laughs> นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณท่านสท.สุรินทร์นะครับเนาะสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเขาทราย ที่มาช่วยเป็นพิธีกรให้นะครับ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องหลายๆท่านเลยนะครับเนาะที่ให้เกียรติกับทางกับผม ให้เกียรติกับทางครอบครัวนะครับ เราก็มีท่านปลัดศรีบุรินทร์นะครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลดงขุย
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ท่านคุณนายทิติพรศรีบุรินทร์นะครับคุณนายท่านปลัดเนาะวันนี้ก็ควงคู่กันมานะครับ
โอเค กล้องดูหนึ่งขา
พร้อมด้วยท่านผู้ใหญ่ยิ้มนะครับท่านผู้ใหญ่ยิ้มบุญมาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่9บ้านตโนด เนาะแล้วก็มีทาง ท่านสอบต.วินยูนะครับเนาะสอบต.หมู่4ตำบลดงขุย นะครับแล้วก็พี่น้องหลายๆท่านนะครับเนาะวันนี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับเนาะก็ ภาคภูมิใจนะครับเนาะดีใจที่พี่น้อง
นี้สิ
มาร่วมกันนะครับ
เออทำ
เนาะจริงๆแล้วนะครับได้กำหนดงานไว้
ขอคนหมวกค่ะหมวกค่ะเปิดหน่อย
ก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้
เปิดหมวกหน่อย
มีกำหนดการที่จะอุปสมบทตั้งแต่ 12 เมษาย
เออ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นนะครับเนาะก็ปรากฏว่ามาติด
เออนี่สิมาฮะ
ไอ้เขาเรียกอะไรวัวโควิดไหมโควิดเนาะ ใช่ปะ โควิดเนาะไม่ใช่วัววิด นะครับ ติดโควิดเนาะก็เลยเลื่อนมานะครับ ก็กำหนดการเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ห่างจากกำหนดใหม่อีกประมาณสัก 3-4 วัน นะครับปรากฏว่า แววมาอีก ใจคอไม่ดีนะครับใจคอไม่ดีเอ๊ะ
กลัวภาพมันจะออกมาเป็นสีเขียวตอนนี้เนี่ย
จะได้ไหมเนาะ
กลัวภาพมันจะเป็นสีเขียว
นะครับเนาะก็ได้ทำหนังสือแจ้งไปที่สภ.ดงขุยเพื่อขออนุญาต
เพราะฉากมันสีเขียว
ทางนู้นก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมก็ไหลมาเรื่อยๆ
ไกลไกลไกลไปไหนใกล้ๆ
นะครับ เนาะ ก็เป็นห่วงอยู่ว่าเอ๊ะถ้าทางเจ้าหน้าที่มา
แต่หัวเข่าหน้า ขยายมันแตกเอาเอกไปเอก
จะได้ เลื่อนอีกหรือเปล่าเนาะอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็เป็นที่กังวลนิดนึง นะครับก็ช่วงค่ำคืนนี้เนาะช่วงค่ำคืนนี้ก็ ได้มีอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะเล็กๆน้อยๆที่เพื่อให้พี่น้องได้สนุกสนานกัน
ขยับเข้าไปขยับเขานะ ขยับเข้าไปหนูขยับเข้าไป
แต่ส่วนหนึ่งก็มีความกังวลนะครับในเรื่องของโควิดเนาะ
อันนี้ก็ยังสูง
ก็ต้องขออนุญาตในความไม่สะดวกนิดนึงนะครับเนาะในช่วงค่ำคืนนะครับในช่วงค่ำคืนก็จะมี จุดคัดกรองนะครับเนาะจุดคัดกรองซึ่งเราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทีมงานของอสม.นะครับเนาะได้จัดทีมงานมาเพื่อ ตั้งจุด
อย่าหลงนะครับของข้าหนูอย่าไป นะครับ
จุด ตรวจคัดกรองครับจุดคัดกรอง
คัดกรอง โอ้ยเวลามันตันเนี่ยมันตันนะ
ครับจุดตรวจคัดกรองนะครับ
จุดคัดกรองนะครับเนาะ
ก็ขอความร่วมมือใส่หน้ากากกันไปด้วยนะครับแล้วเข้าในงานก็ค่อยถอดนะครับถ้าไม่ถอดท่านทานอาหารไม่ได้แน่นอน
ท่านที่มานะครับท่านที่มาร่วมงานนะครับเราต้องสวมหน้ากากทุกท่าน ตอนมานะครับมาแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> เนาะ
สั่งมาน้อยๆที่อาหารน่ะ
เราก็เป็นการเฝ้าระวังร่วมกันนะครับ เนาะจริงๆก็อยากให้พี่น้องเราได้สนุกสนานกันเนาะ เมื่อครั้งที่แล้วได้ไปนั่งคุยกับคออาวุโสที่อำเภอชนแดน
ขยับเข้ามาเนาะขยับเข้ามา อย่าให้ขาดตอนเดี๋ยวภาพไม่สวย
แกก็บอกว่าจัดได้แต่ว่าให้นั่งห่างกันเมตรหนึ่งโอ้แล้วมันจะคุยกันรู้เรื่องบ่เนาะวะ <laughs> เนาะ แขกที่เชิญมาก็ประมาณสัก
ฮะ
300-400จะไม่เต็มทุ่งซะหรือนั่งห่างกันเมตรนึงเนี่ย ก็เลยต้องเลื่อนนะครับก็เลยต้องเลื่อนเนาะมาวันนี้ก็ น่าจะเป็นโอกาสดีอีกวันหนึ่งนะครับเนาะที่พวกเรา
เฮ้ย ไส้จะติดมือไป
ในส่วนญาติในส่วนของผู้ที่มีความเคารพนับถือกันก็จะได้มาพบปะเจอเนาะพบปะเจอกัน
คนนะ โอ้ยพี่ถ่ายไม่ทันเลยฮะวิดีโอมียัง
สร้างความสนุกสนานซึ่งกันและกันนะครับ
หนูขยับเข้ามาขยับเข้ามา พี่
ไม่โตเลยเพื่อนโตมาแล้ว
พี่จับวิดีโอไว้แล้วล่ะถ้าหากพี่ถ่ายไม่ทันนะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณเนาะขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านเลยนะครับสำหรับช่วงกลางวันนี้เนาะที่ได้มาร่วมปลงผมนาคนะครับ
ไอ้น้องสูงจังเลยอ่ะ
เนาะยังไงก็ มีสิ่งหนึ่งสิ่งไหนที่ขาดตกบกพร่องนะครับก็ขอประทานอภัยนะครับเนาะ เพราะว่าบางที คิดไว้อีกอย่างนะครับเนาะเวลามันออกมามันออกอีกอย่าง <laughs> นะครับก็ปรับปรุงตามสถานการณ์ไปนะครับเนาะ ก็อาจจะมีบางสิ่งนะครับที่ขาดตกบกพร่อง ในเรื่องของการต้อนรับหรือในเรื่องของการ ให้ความสำคัญกับแขกนะครับอันนี้ก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ทางท่านสท.สุรินทร์ว่าต่อนะครับ
เดี๋ยวพี่พูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะต้องไปโกนหัวแล้ว <laughs> พี่น้องนะครับที่ยังไม่ได้ปลงผมนาคนะครับขอกราบเรียนเชิญเลยนะครับนะฮะ แม่ครัวมากันหมดหรือยังไม่ทราบนะครับก็ ถ้า ยังไม่ได้มาก็ขอกราบเรียนเชิญเลยนะครับนะฮะก็เดี๋ยวถ้าไม่มีใครแล้วเดี๋ยวผมจะได้ลง มีดโกนหัวให้กับทางด้าน
เฮ้ยช่างภาพยังไม่ได้ปองนะเว้ย
<laughs> เจ้านาค ช่างภาพนี่ต้องตัดคอทิ้งอย่างเดียว ไปตรงไหนเจอตรงไหนก็จะ ประกบหลังอย่างเดียวเลย
ใครจะถ่ายให้วะเนี่ยหนูมาถ่ายให้ตาดอกหน่อยมาหนูมา
เดี๋ยวขอแจ้งข่าวดีนิดนึงสำหรับช่วงค่ำคืนเนาะ
เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งนะเพราะว่าน้ำแป้งอยู่แล้วมา
ก็มี เดี๋ยวจะบอกว่า จะว่าค่ายหรือก็ยังไงอยู่เนาะ มีนักร้องเนาะนักร้องจะมาโชว์นะครับ ไม่ใช่นักก็เรียกนางโชว์นะครับเนาะคืนนี้จะมีนางโชว์ โดยตัวนางโชว์เนี่ยนะครับได้มัดจำเจ้าภาพไปแล้ว
มีแต่เจ้าภาพมาทำ
นางโชว์มัดจำไว้แล้วนะครับเนาะกลัวเจ้าภาพไม่ให้ขึ้น
อ๋อมีใช่ไหมครับ
มี
เอ้ยผมว่า พี่พูดงี้ผมว่าไม่พลาดแน่นางโชว์ตัวเนี้ย
สนใจใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวรอดูกันนะครับค่ำคืนนี้
<laughs> ผมว่าใช่แน่นอนนะที่ผมคิดไว้เนี่ย นะ มาโชว์คนเดียวก็ไม่ได้หรอกต้องโชว์หลายๆคนนะครับ
ขอบคุณครับ ครับไป
เดี๋ยวถ้า ไม่มี
เดี๋ยวนะพี่เติมแป๊บหนึ่งพี่เติม
ใครที่จะมาร่วมปลงผมนาคนะครับเดี๋ยวสักครู่ผมก็จะได้โกนหัวให้กับทางด้านเจ้านาคนะครับนะฮะ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่เติมแป๊บหนึ่ง โอ้เดี๋ยวนะ
ก็วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากทางด้านที่อบต.วัดนะครับได้เชิญ
เขาซูมเหรอเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง พี่เติมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มาโกนหัวให้กับเจ้านาคนะครับ
หนูซูมไว้โอ้
ให้กับเจ้านาคธนงศักดิ์ในวันนี้นะครับ
หนูซูมกล้องไว้เหรอหนู
แต่ผมก็
ฮะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนะพี่
ไปโกนให้หัวให้ทุกงานเนาะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ก็นาค ปกติ ไม่เคยเห็นนาคที่ไหนที่จะ
ถ่ายไปเลยหนูถ่ายไปเลยพี่ถ่ายไม่ทัน
โกนหนวดไว้รอต้องมาโกนให้ตลอด
เพราะหนู
แต่หล่อนะ
เปิดซูมไว้เหรอ
ลูกพี่วัดนี่หล่อนะ
อ๋อ
หล่อทุกคนเลยเหรอครับ
ทำไม่เป็น
<laughs>
เดี๋ยวนะหนูนะแป๊บหนึ่ง อ๋อซูมนะ อ๋อ พร้อม
หน้านี้ก็เริ่มแล้วนะครับก็จะมีทั้งงานบวชงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่นะครับ ก็สำหรับ ท่านที่ เป็นข้าราชการการเมืองนะครับหรือว่าเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน ก็จะได้รับซองเยอะหน่อย นะครับเงินเดือนก็จะไม่เหลือ นะครับไม่เหลือให้ทางบ้าน นะฮะ ก็เป็นธรรมดานะครับเรา ได้อาสารับใช้ พี่น้องแล้วนะครับ
ขยับเข้ามาหนูขยับเข้ามาหนูขยับมา ภาพจะได้สวยๆขยับเข้ามาหนูขยับเข้ามานั่นเลย <laughs> เอาไว้เอาไว้เอาไว้ เอาไว้แฟนเขาบิดหัว
ก็เหลือน้อยแล้วนะครับที่คน แขกพี่น้องแขกผู้มีเกียรติที่จะมาร่วมปลงผมนาค ขอกราบเรียนเชิญเลยนะครับที่มาทีหลังนะครับขอเชิญร่วมปลงผมนาคด้วยกันนะครับนะฮะขอเชิญเลยครับ นะฮะขอกราบเรียนเชิญเลยนะครับ ตอนนี้ นาคเอ้ยก็ตอนนี้ก็ยังไม่หนาวเนาะ เดี๋ยวสักพักนึงอะ ลมโชยๆอย่างนี้นะตอนอาบน้ำนาคเห็นสั่นทุกคน
ครับเนาะสำหรับ พิธีปลงผมนาคนะครับเนาะก็ดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับก็ซึ่งขณะนี้นะครับเนาะมีท่านนายกประทินนาคสำราญนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสดียง
หนูก็จะเข้าไปเลยหนูก็จะเข้าไปเลย
ที่มาร่วมงานกับพวกเราด้วยนะครับ อันนี้เป็นเจ้านายเก่าผมนะครับเนาะทุกวันก็ยังเป็นเจ้านายอยู่ <laughs> นะครับ เนาะเคยไปพึ่งใบบุญท่านตั้งแต่ปี37นะครับปี37ถึงปี43นะครับเคยไปอยู่กับท่าน
เดี๋ยวหนูเก็บไปถ่ายไม่ทันเหรอ
เนาะ หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันทำมาหากิน
อย่าก้มหนูอย่าก้มอย่าก้ม
<laughs> นะครับเนาะก็ยังไปมาหาสู่กันอยู่นะครับเนาะยังเคารพนับถือกันอยู่
โอเค ไม่ไผ่ไม่ไผ่สวัสดีครับ
ท่านนายกประทินนะครับเนาะท่านข้ามมาจาก
ขอเชิญ
ตำบลเสดียงนะครับเนาะอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์
ท่านนายก
นะครับ เมื่อก่อนแถวนี้เขาเรียก แกเรียกบอกว่าป่าขี้ว่างั้น <laughs> นะครับเนาะเมื่อก่อนก็มาเที่ยวหากันอยู่แถวนี้นะครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเนาะท่านเป็นคนกว้างขวาง
ถนนเส้นนี้เนาะถนนเส้นนี้ที่เป็นคอนกรีตนะครับเนาะท่านก็เป็นอีกกำลังหนึ่ง
ครับ
เนี่ยที่ช่วยผลักดันนะครับในเรื่องของถนนคอนกรีต ซึ่งท่านอยู่ฝั่งนู้นก็มีความรู้จักมักคุ้นกับทางท่านสจวรโชตินะครับ เนาะก็ท่านได้ให้ ก็ไปตอกย้ำกันอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะตอกย้ำอยู่เรื่อยๆ ทั้งด้วยขององค์การบริหารส่วนตำบลดงขุยนะครับที่ได้ทำเรื่องไป
หมดหรือยังเอ่ยหมดหรือยังเอ่ย
แล้วก็มีทาง ท่านนายกประทินนะครับไปช่วยกำชับทางนู้นอีกทางหนึ่งเนาะก็เป็น2 แรงนะครับ2แรง2บวก
ตอนนี้นะครับ ยังนะยังนะ
นะครับ
ทางด้าน เพื่อนๆของเจ้าภาพหรือว่า น้องๆขอไฟซ่า1 ขวดครับ นะไฟซ่าในห้องน้ำก็ได้ครับ
ตอนนี้นะครับ
เนาะขอไฟซ่าด้วยนะครับนะเดี๋ยว
พิธีปลงผมนาคนะครับ ก็
จะมา
เสร็จแล้วนะครับยังแต่เฉพาะโก
โกนหัวให้กับทางด้านเจ้าหน้านะครับต้องใช้ไฟซ่านะ
นหัวนาคเนาะพอดีได้ช่างมาจาก
นะ ก็ มีไหมครับผู้
เขาทรายนะครับ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่
ช่างประจำตระกูลของเราเลยนะฮะ
ยังไม่ได้ปลงผมนาคนะฮะถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะเริ่มโกนหัวให้กับเจ้านาคแล้วนะครับ
นะฮะ ตอนนี้นะครับปลงผมนาคเสร็จแล้วนะครับตอนนี้นะกำลังจะ โกนหัวนาคนะครับนะฮะดอกตะแบกเองก็สื่อไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่นะครับแต่ก็อยากจะสื่อนะครับนะฮะ ก็เดี๋ยวประมาณสักอีกประมาณสัก เกือบชั่วโมงนะครับก็จะได้สอนนาคนะครับและหลังจากนั้นก็ประมาณสัก6 โมงเย็นนะครับก็จะได้ทานเลี้ยงกันนะครับวันนี้นะครับยังไงแล้วก็มาดูนะฮะศิลปินมาจากค่ายมะนาวนะครับยายดอกตลาดแตกนะครับจะมาสายจูงกระเบนให้กระเด็นเส้นสั้นบนเวทีนะครับอ่ะยังไงแล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดนะครับถ้าหากว่ากำลังรับชมคลิป อันนี้อยู่นะครับก็ ช่วยบอกต่อด้วยนะครับว่าศิลปินคนนี้นะฮะจองตัวยากมากๆเลยนะครับนะฮะ ตอนนี้นะฮะดร.แบกโฟโต้นะครับอยู่ในพิธี อุปสมบทนาคต๋องนะครับหรือนะฮะธนงศักดิ์ณจุลพลนะครับที่ หมู่ 11 บ้าน ม่วงเจริญนะครับตำบลหนองขุยอำเภอชายแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเป็นศักดิ์นะครับเป็นหลานชายนะครับของดอกรักเองนะฮะ ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวช่างภาพขอยุติคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาตัดต่อกันนะครับแล้วเดี๋ยวจะส่งลงหน้าเฟซช่วงนี้เลยนะฮะแล้วยังไงเดี๋ยวช่วงระหว่างที่ปลงผมเสร็จนะครับเราค่อยมาอัดคลิปกันใหม่นะครับสวัสดีครับ